สวัสดีค่ะ มาทำเมนูขนมหวานทานเองกับครัวบ้านหนูกันอีกแล้วนะคะ วันนี้กับเมนูง่ายๆค่ะ กล้วยน้ำว้าเชื่อม เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อรับชมเมนูใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ เราก็ใช้เป็นกล้วยน้ำว้าสุกจำนวนหนึ่งหวีค่ะ ประมาณ สิบสองถึงสิบห้า ผลกล้วยหวีนี้ของเราก็สุกไม่พร้อมกันนะคะ ทางฝั่งซ้ายเขาก็จะสุกก่อนค่ะ ทำให้เหลืองทั้งผลนะคะ และถ้าเราใช้กล้วยแบบนี้มาเชื่อมเมื่อเย็นตัวลงแล้วสามารถเก็บไว้ทานในตู้เย็นได้ค่ะ เนื้อกล้วยเขาก็จะไม่แข็งตัวหรือว่าเหนียวหนึบเหมือนยางลบนะคะ ส่วนฝั่งทางขวาก็เป็นกล้วยที่เพิ่งสุกค่ะ สังเกตว่าเขายังมีจุดสีเขียวๆอยู่นะคะ กล้วยลักษณะนี้เมื่อเรานำมาเชื่อมเขาก็จะให้เนื้อสัมผัสที่มีความหนึบหนับค่ะแต่ถ้าหากเราเชื่อมแล้วพักทิ้งไว้นานๆนะคะ ประมาณว่าทำเช้าแล้วไปทานตอนบ่าย กล้วยของเราก็จะมีความแข็งแล้วก็เหนียวหนึบเหมือนยางลบค่ะ แนะนำว่าเมื่อทำเสร็จแล้วทานเลยภายใน หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงกล้วยเชื่อมของเราก็จะอร่อยที่สุดค่ะ แต่ถ้าหากพักทิ้งไว้นะคะ ความอร่อยก็จะลดหลั่นลงมาค่ะ เราก็ปอกเปลือกกล้วยออกก่อนค่ะ แล้วจะผ่าตามยาวหรือผ่าตามขวางก็ตามแต่เพื่อนๆชอบเลยนะคะเสร็จแล้วก็นำมาแช่น้ำปูนใสทิ้งไว้ประมาณ สิบห้า นาทีค่ะ หรือถ้าใครไม่มีจะไม่แช่ก็ได้นะคะ เลือกใช้เป็นกล้วยน้ำว้าห่ำๆแบบทางขวาเอาก็ได้ค่ะ เมื่อแช่จนครบเวลาแล้วเราก็มาล้างเอาขุยกล้วยออกนะคะ ถูด้วยความเบามือค่ะ กล้วยของเราจะได้ไม่เละค่ะ เสร็จแล้วก็ลงไปแช่ในน้ำเปล่าทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวเราจะล้างด้วยน้ำเปล่าอีกครั้งหนึ่งค่ะ ก็นำมาล้างน้ำนะคะ เพื่อเอากลิ่นของน้ำปูนใสออกค่ะ ค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือเชื่อมกล้วยกันเลยค่ะ เราใช้เป็นน้ำตาลทรายทั้งหมด สามร้อยห้าสิบ กรัมค่ะ ผสมกับน้ำตาลปี๊บจำนวน หกสิบ กรัม หรือประมาณ สาม ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยเกลือป่นอีกครึ่งช้อนชา แล้วก็น้ำเปล่าอีกประมาณ หนึ่งพันสองร้อย มิลลิลิตรค่ะ เราก็ใช้ไฟกลางค่ะ ค่อยๆเคี่ยวให้น้ำตาลทั้งสองละลาย ก็ใช้พายคนๆช่วยนะคะ น้ำตาลจะได้ละลายเร็วๆค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่กล้วยที่เตรียมไว้ลงไปเลยค่ะ เราก็จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางอ่อนเชื่อมไปเรื่อยๆจนกล้วยของเราแดงได้ที่ค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็ผ่านมาประมาณ ยี่สิบ นาที น้ำเชื่อมกล้วยของเราก็เริ่มออกสีแดงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเชื่อมต่อไปอีกสักพักนึงค่ะ ระหว่างรอนะคะ ก็พยายามกดให้กล้วยเราจมลงไปในน้ำเชื่อมให้ทั่วนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการคนค่ะ ค่อยๆใช้ทัพพีกดๆหรือว่าตักสลับชิ้นเอานะคะ กล้วยของเราจะได้ไม่เละค่ะ ค่ะ พอเราเห็นว่าน้ำเชื่อมเริ่มข้นแล้วนะคะ จากนี้ก็บีบน้ำมะนาวลงไปเลยค่ะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ ตรงนี้ก็จะช่วยให้น้ำตาลของเราไม่ตกทรายเวลาเย็นตัวลงนะคะ ค่ะ เราก็จะเชื่อมต่อจนกล้วยของเราเปลี่ยนเป็นสีแดงจนเป็นที่พอใจนะคะ อาจจะใช้ระยะเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงกว่าๆถึงสองชั่วโมงค่ะ ค่ะ ตรงนี้ก็ผ่านมาหนึ่งชั่วโมงสิบนาทีนะคะ สีกล้วยของเราก็แดงได้ที่แล้วค่ะ เสร็จแล้วเราก็ปิดแก๊สค่ะ จากนี้เราก็จะแยกชิ้นกล้วยออกจากน้ำเชื่อมก่อนค่ะ พักน้ำเชื่อมให้เย็นแล้วค่อยนำไปราดทีหลังเอานะคะ ตัวน้ำเชื่อมจะได้ไม่รัดชิ้นกล้วยจนแข็งแล้วก็เหี่ยวค่ะ ค่ะ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับวิธีทำกล้วยน้ำว้าเชื่อมแบบง่ายๆค่ะ ถ้าใครมีทริคหรือเทคนิคอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์มาบอกมาคุยกันได้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครัวบ้านหนูไว้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่เมนูหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ